ค่ะพี่โอก็คือเราก็กลับมาอีกช่วงหนึ่งแล้วนะคะของ Hot Leader นะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์กัน
ครับ ครับ คุยกับผู้การเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ค่ะค่ะผู้การคะตอนนี้ค่ะบริษัทมิเชลเนี่ยค่ะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่โดดเด่นที่สุดนะตอนนี้นะคะ
ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดของบริษัทมิเชลที่ใครๆก็รู้จัก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิง
อ
หรือคนที่มีมดืลูก
อืม
ม
น่ะ
นะครับ
อ่ะเอาแล้ว <laughs> Pink
ก็ต้อง Pink Lady
อ๋อ Pink
Lady ใช่ไหม
Pink Lady
Lady
คะ
ครับ
ตรงนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับ Pink Lady เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงใจผู้หญิงมา
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยครับบริษัทมิเชลเนี่ยมียอดขายน้อยมาก
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่บริษัทผลิต
อืม
Pink Lady ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห โดนใจผู้หญิง นะครับ มันโดนใจยังไงนะครับ
อืม
มันโดนใจก็คือผู้หญิงว่าดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้สุขภาพระบบภายในของเขาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นระบบมดลูกของเขาที่มีมีความซับซ้อนที่สุดเนี่ย ระบบเขาจะสะอาด
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นนะครับ เรื่องของการปวดประจำเดือน นะครับ ผู้หญิงทุกคนหนึ่งเดือนมาก็โอ้ย
อืม
ใช่ครับ
ปวดปวดปวด
ใช่ค่ะปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นหมดเลยค่ะ
ครับ
ปวดไหมคะ?
ปวดค่ะปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นปวดตลอดเล
<laughs>
ย
ครับ เนี่ยแหละครับ เรื่องปวดประจำเดือนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของผู้หญิงนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยเหลือเรื่องนี้ได้นะครับ
อืม
อืม
ก็แล้วก็เรื่องของการตกขาวนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของผู้หญิงอยู่แล้วที่ทุกคนจะต้องเกิดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่เกิดแล้วปกติไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดแล้วมีกลิ่นหรือสีมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้จะช่วยเหลือได้
อ๋
นะครับ
อืม
อ
การขับถ่ายก็จะช่วยได้เหมือนกันเพราะผู้หญิงบางคนนะครับ
อืม
ผิวพรรณไม่สดใสเพราะอะไร เพราะการขับถ่ายไม่ดี
อืม
ค่ะ
หลังจากที่ทานตัวนี้ไปดื่มตัวนี้ไปนะครับ ก็จะทำให้การขับถ่ายดีขึ้น นะครับ
ค่ะ
ผิวพรรณ
เปล่งปลั่งใช่ไหมคะ
อ่า ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่ง
อ
อืม
อารมณ์ต่างๆก็จะเริ่มดี
ืม
มีความสุข
แต่ที่รู้มาสิ่งสำคัญก็ว่าสวยด้วย
ค่ะ สวยด้วยเหรอคะตายแล้ว
ครับ จริงไหมครับผู้การ
ต้องต้องต้องหาซื้อกินซะแล้วนะคะเนี่ย
<laughs>
ครับ ก็คือผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าอายุขนาดไหน
ครับผม
ค่ะ
ถ้าพูดเรื่องความสวยความงามเนี่ย ไม่มีใครปฏิเสธ
ไม่มีใครรองใครจริง
ใช่ค่ะไม่มีใครลองใครจริงๆเลยค่ะ <laughs>
ๆนะ <laughs>
<laughs> แต่ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
เมื่อ สามสี่ ปีก่อนที่แล้วเนี่ยนะ ขายยากนะครับ พิงผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ Pink Lady เนี่ย
ครับผม
เพราะคนไม่รู้จัก
ค่ะ อ๋อ
แต่นี้ที่บริษัททำการตลาดโฆษณาเยอะแยะนะครับ โดยเฉพาะทางสถานีของรายการที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
คนนิยมดูนิยมชม แล้วก็ซื้อบริโภคกัน
อืม
อื
แล้วหาซื้อบริโภคนี่ยากไหมครับ
ม
ไม่ยากเลยครับ ก็เรามีสมาชิกระบบขายตรงของเราเนี่ยนะครับทั่วประเทศนะครับ
อืม
ถ้าอยากที่จะได้สินค้าแท้ของแท้นะครับ
ครับ
ก็ต้องซื้อจากสมาชิกโดยตรง
อืม
นะครับ เราจะมีรับใบรับรองให้นะครับ ใบรับประกันว่าในใบในใบเสร็จเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้าไม่พอใจสินค้าคืนสินค้าได้ภายในกี่วัน สิบห้า วันหรือ เจ็ด วันอะไรเนี่ยเราบอกเรียบร้อย
มีรับประกันด้วยนะครับ
โหดีจังเลยนะคะมีรับประกันด้วย
ดีจังเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากตัว Pink Lady แล้วเรามีตัวสินค้าอื่นไหมครับ
อ่าครับ ก็เดี๋ยวเราพูดสินค้าอื่นต่อก็สรุปแล้วเนี่ยนะครับ Pink Lady
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยพวกผู้หญิงนะครับที่มีมดลูกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นิยมดื่มกัน
อืม
นิยมดื่มกันคราวนี้คนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็นิยมดื่มนะ พวกประเภทสอง
เป็นกลุ่มไหน
เอ๊ะ
ประเภทสอง
ประเภทสองเหรอคะ
ประเภทสอง
<chuckles>
ก็คือเป็นชายแต่อยากเป็นหญิง
อื
อ๋อ
อ่ากลุ่มพวกนี้ก็นิยมดื่ม
ม เอ๊ะ
เพราะดื่มแล้วเนี่ยทำให้ผิวพรรณเขาดี
ค่ะ
บางคน
อืม
มันถูกกันนะ ก็คือไม่ต้องไปผ่าตัดเสริม
หึ
มันขึ้นมาเลย
ขึ้นมาค่ะพี่โอ
แบ่งพี่ทานได้ไหมเนี่ย
ขึ้นมาค่ะ
<laughs> อย่างพี่ทานได้ไหมเนี่ย
ลองดูสิคะเผื่อจะขึ้นบ้างค่ะพี่โอ
อือฮะ <laughs>
ครับ ก็ Pink Lady นะครับ มีคุณสมบัติค่อนข้างจะกว้างขกว้างขวางสำหรับสตรีที่ต้องการความสวยและต้องการ
ค่ะ
ระบบมดลูกที่ดี
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยฝากไว้ว่าถ้าเกิดท่านใดเนี่ยนะครับต้องการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพชะลอความชรานะครับ
อืม
เพราะว่าตัว Pink Lady เนี่ยมันเปรียบเสมือนโกรทฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยต้องการอยู่แล้ว
อืม
ครับ
พอวัยมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยไอตัวฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราเสริมตัวนี้ลงไปเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณเขาดี
ครับ
อ๋
นะครับการ
อืม
อ
การชะลาชะลอความชราลง
ครับ
ครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยส่วนประกอบนี่ส่วนใหญ่นี่จะทำมาจากธรรมชาติหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลย
ค่ะ
สมุนไพรของเรานะครับ เป็นสมุนไพรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
มีการวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งมีชื่อเสียงเลย
โอ
นะครับ ก็คือมหาลัยเกษตร้ศาสตร์
อืม อะไรเกษตรศาสตร์
ค่ะ
ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
ครับ
นะครับ ท่านใดที่ดื่มที่ทานยาหมอยาโรงพยาบาลอยู่
ครับ
นะครับ สมุนไพรเราเนี่ยสามารถดื่มคู่กันไปได้เลย
อ๋อ ควบคู่ด้วยกัน
อ๋อควบคู่
ไม่
ได้
ด้วยกันได
ตีกันนะฮะ ไม่ตี้กันนะครับ เพราะฉะนั้นใครหลายคนบอก เฮ้ย รอให้กินยาหมอหมดก่อนไม่ต้อง
ครับ
นะครับ ดื่มตรงนี้ควบคู่ไปได้เลย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าท่านใดนะครับที่คลอดบุตรใหม่ๆ อยากให้ลูกแข็งแรง
ครับ
นะเมื่อลูกดื่มนมตัวเองเนี่ยก็ให้ดื่ม
ค่ะ
Pink Lady ลงไป
อืม
นะครับแล้ว Pink Lady เนี่ยนะครับจะน้ำนมของเขาเนี่ยนะครับน้ำนมของแม่ที่ให้ลูกดื่มเนี่ยจะมีคุณสมบัติตัวหนึ่งคือจะมีโปรไบโอติกอยู่ในนั้น
อืม
ครับ
นะครับแล้วเด็กดื่มไปเนี่ยก็จะทำให้เด็กแข็งแรง
ค่ะ
อืม
มีภูมิต้านทานดีไม่เจ็บป่วยง่าย
อืม อืม
อ๋อครับผม
ดีจังเลยค่ะ
ดีไหมครับ?
ดีมากค่ะทำมาจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ๋อ เอ๊ะ งี้ผมขอถามอีก อ่า คำถามหนึ่งครับว่า แล้วถ้าทานไปเรื่อย ๆ แล้วมีสารตกค้างไหมครับ?
อืมของเรามีหนังสือรับรองนะครับจากอย.นะครับจากสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ครับผม
ว่าไม่มีผลตกค้าง
อ
อื
ไม่มีสารตกค้าง
ืม
ม
นะครับ
ค่ะแล้วเวลารับประทานนะคะต้องรับประทานยังไงถึงถูกต้องนะคะ
วิธีการรับประทานก็ง่ายๆนะครับเช้ามาก็ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีหนึ่งครั้ง
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนท้องว่าง
อ๋อต้องตอนท้องว่างด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ก่อน ครับแล้วก็ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น
อ๋อก่อน
อืม
เอง
นอนอีกครั้งหนึ่ง
ดื่ม Pink Lady ไม่ได้ทำให้อ้วนนะครับ
อ
ไม่ได้ทำให้อ้ว
อ๋อ
ืม
นนะครับจะทำให้สุขภาพเราดีผิวพรรณดี
อา อย่างงี้ผู้
ค่ะ
การรองรับแล้วว่าไม่อ้วน
ไม่อ้วนด้วยค่ะ
ไม่อ้วน อา
น่าสนใจค่ะพี่โออย่างนี้ต้องแบบว่า
<laughs>
จบรายการนี้เดี๋ยวต้องลองไปซื้อกินซะหน่อยแล้วนะคะพี่โอ
ครับผม อือฮึ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปที่อยากจะนำเสนอนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยสองตัว
ครับ โอ้โฮ
นะครับ
สองตัวค่ะ
ตัวแรกเลยก็คือเป็น ดีท็อกซ์ นะครับขวดสีเขียวนะครับตัวนี้ก็จะเรื่องของช่วยเหลือในเรื่องของการเผาผลาญ
ครับ
เผาผลาญไขมันแป้งและน้ำตาลที่เรารับประทานเข้าไปนะครับจะเผาผลาญแล้วก็ทำให้แป้งและน้ำตาลไม่สะสมไม่ทำให้อ้วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ ดีท็อกซ์ เนี่ยจะช่วยเหลือในเรื่องของการล้างลำไส้ให้สะอาด
โอ้
อืม
ด้วยอ่า
อืม
เพราะว่าอายุของพวกเราเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นทุกวันแต่
ก็เยอะขึ้นทุกวัน
ค่ะ
ลำไส้เราไม่เคยได้ล้าง
เยอะแล้วนะคะพี่โออายุพี่โอเนี่ยนะคะดูผู้การสิคะยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ
นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ๆ อื้อฮือ
ค่ะ
แต่ผมถูกใจนะ
ถูกใจยังไงคะ
อาอา ถ้าลดความอ้วนได้นี่ ผมตอนนี้กำลังอวบ ๆ นิด ๆ น่ารัก
ถูกค่ะ <laughs>
อะฮะ ถ้าได้เสริมสักนิดหน่อยนี่คงจะดี
ดีค่ะน่าจะดีนะคะจะได้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะเนี่ย
<laughs> อา อืม
ก็ตัวนี้จะช่วยเหลือในเรื่องของการลดน้ำหนักกับล้างสารพิษ
ครับ
ค่ะ
นะครับล้างสารพิษคือล้างลำไส้ให้สะอาดเพราะฉะนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถขายได้ทุกเพศ
ผม
ทุกเพศ
ไม่ว่าจะเพศ
อืม
เลยเหรอคะ
ไหน ก็คือมันจะช่วยล้างลำไส้ให้สะอาดเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะดื่ม
ค่ะ
Pink Lady เราต้องดื่ม ดีท็อกซ์ ก่อน
อ
อืม
นะครับทำให้
ื ม
มีขั้นตอนเลย
ล้าง ล้างลำไส้ให้สะอาด
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับที่ลูกค้าซื้อไปมีเคยมีปัญหาบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับก็คือทานแล้วเนี่ยสงสัยว่าทำไมตัวเองสวยขึ้น
ค่ะ โอ้โฮเป็นไงคะพี่โอ
อื ม อันนี้คือประเด็นสำคัญ
สุดๆค่ะประเด็นสำคัญมาก
ประเด็นสำคัญอือฮึ คนส่วนใหญ่ก็ชอบกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผม
เพราะฉะนั้นฟิล์มต้องลองไปซื้อกินแล้วล่ะปัญหาทำให้สวยขึ้นค่ะพี่โอปัญหาที่ชอบมากเลยค่ะ
<chuckles> อา ชอบจริง ๆผมก็ชอบ ผมเผื่อจะแอบไปใช้บ้าง
ดีแล้วนะคะต้องลองกินดีท็อกนะคะจะได้ลดความอ้วนด้วย
<chuckles> เนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องเอามาใช้เลย
ค่ะ
นะครับ
แต่คราวนี้หลายคนไม่ชอบดีท็อก
<chuckles> ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ค่อยไม่ไม่คุ้นกับสมุนไพรรสชาตินะครับ
ครับ
เราก็จะมีกาแฟนะเขาเรียกว่าเป็นกาแฟลดความอ้วนเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นกาแฟทำมาจากกาแฟอาราบิก้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยลดน้ำหนักได้เหมือนกัน
อืม
นะมีคุณสมบัติคล้ายกับดีท็อกนะครับถ้าไม่ชอบกาแฟก็ดื่มดีท็อกถ้าไม่ชอบดีท็
อืม
อืม
อก
ดื่มกาแฟก็ได้ใช่
สมุนไพรก็ดื่มกาแฟ
อ๋อ
นะครับ
ไหมคะ
แล้วแล้วตัวกาแฟนี่มีตัวกาเฟอีนไหมครับ?
ตัวของเราไม่มีคาเฟอีนนะฮะแล้วก็เราไม่มี
อืม
อ๋อ
น้ำตาลนะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอลทานแล้วนะครับ
ครับ
คนเป็นเบาหวานก็สามารถทานได้
อ๋อคนเป็นเบา
อ
ดื่มได้
หวานก็
ครับ
ืม
ทานได้ด้วย
รสชาติหอมนะครับ คราวนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัวนะครับ อย่างเช่นนะครับมิเชลฉางนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออายุ
อืม
อืม
มากแล้วลุกก็โอยนั่งก็โอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือ
ตัวนี้
อืม
หือ
ก็ดื่มเลยดีนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า
ค่ะ
วี แปด หรือ วี เก้า ในอีกสองตัว
ค่ะ
อืม
นะครับ วี แปด วี เก้า ทำหน้าที่อะไร วี แปด ก็คือทำหน้าที่ในเรื่องของการแก้อาการอักเสบทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นในร่างกาย แล้วก็ดื่มแล้วทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงนะครับ
อืม
คนที่เป็นภูมิแพ้ตัวนี้ดื่มดี
ค่ะ
ดีจังเลย
ครับ
อืม
มีหลายตัวด้วย
ผมได้เคสของตัวเองนะ
ครับ
เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมไปตรวจนะครับ ว่าทำไมคอผมเนี่ยมันหันแล้วไม่ได้ เป็นหุ่นหุ่นยนต์เลย
อืม
นะครับแต่หลังจากที่ไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูก
ค่ะ อื
เคลื่อน
ครับ
ม
นะ โรคนี้เป็นโรคที่ใครๆก็กลัวนะครับเพราะว่า
โอ้โฮฟังดูแล้วก็น่ากลัวนะครับ
รักษาหายยากแล้วก็ต้องผ่าตัดอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
เจ้าของบริษัทบอกว่าผู้การไปกลัวอะไรเราของเรามีของดี
<chuckles> อา
นะครับเขาก็เลยบอกว่าให้ดื่ม วี แปด กับ
วีเก้าใช่ไหมคะ
มิเชลฉาง
อ๋
อ๋อ มิเชลฉาง
สองตัว
อ
นี่เอง
นะมันเส้นระบบเส้นเอ็นไง
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมก็ดื่มตรงนั้นแล้วก็ประกอบกับการทานยาด้วยนะครับ หลังจากนั้นประมาณสามเดือนนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาการผมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้นะครับ แทบจะดูไม่ออกเลยว่าผมมีอาการตรงนี้
อื
นะครับก็คือ
อืม
ม
หมอนรองกระดูกเสื่อม
ใช่ เพราะว่าดู
ค่ะ
เคลื่อน
แข็งแรงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะยังดูหนุ่มอยู่เลยค่ะพี่โอพี่โออายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อืม ตัวเลข ตัวเลขเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ดูผู้การสิคะ
เก็บไว้ก่อนนิดหนึ่ง
อืมก็ได้ค่ะโอเคค่ะ
อะฮะ <laughs>
อันนี้เราพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงแล้วใช่ไหม
<laughs>
ครับผม
พิงค์เลดี้ของผู้ชายเขาก็มี
ค่ะ ค่ะ
อ้าวน่ะเข้าล็อก
ฮะพี่โอน่าสนใจไหมคะเป็นของผู้ชายด้วยเข้าล็อกเลยใช่ไหมคะน่าสนใจละสิ
เข้าล็อกเข้าล็อกเลยครับผม
ผลิตภัณฑ์ของผู้ชายก็เรียกว่า
<chuckles> ครับ
ค่ะ
สปาร์คสปาร์ค
สปาร์กอืมสปาร์ก
พี่โอเป็นไงคะฟังชื่อสปาร์คค่ะ
ตกอารู้สึกช็อก ๆ ไงก็ไม่รู้
<laughs>
สปาร์คตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านชายที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณโอ
ครับ
นะครับ ดื่มสปาร์คคุณผู้หญิงต้องดื่มพิงค์เลดี้มันถึงจะ
อาต้อง
อ๋อ
คู่กัน
คู่กันนะฮะ
อ๋อก็จะเกิดการ
อืม
spark เหรอคะ <laughs> ไม่ใช่
อา
<laughs>
เห็นชื่อมันแบบหืม spark ค่ะพี่โอ
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เรานอกจากนั้นเราจะมีผลิตภัณฑ์เรื่องเครื่องสำอางนะครับ
ค่ะ
เรามีเรื่องของยาสีฟันนะครับ
อืม
เรามีอะไรอีกอะเอ่อผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรด้วย
ค่ะ
ครับ
สุดยอดนะครับ
อื
โอ้มีหลายตัวนะครับ
มสุดยอดเลย
เป็นย่อยสลายฟางข้าวข้าวดีดข้าวแดงอะไรเนี่ยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราพูดเรื่องของเราแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเค
ได้ครับ
รายละเอียดเนี่ยเรายังไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยมาก เพียงแต่ว่าเมื่อถ้าท่านอยากเข้ามาสู่ธุรกิจตรงนี้อยากใช้สินค้าตรงนี้นะครับ เราจะมีคอร์สให้นะครับเข้า
ค่ะ
อืม
มาเรียนรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตรงไหนดียังไง
ครับผม ครับผม
ช่วยเหลือเรื่องอะไร
อา
ครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาเข้าสู่ธุรกิจของ Mitchell Pink Lady ว่าจะสร้างรายได้ยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ครับ ผู้การครับ
ค่ะ
รับไม่รับครับ
<laughs>
จริงๆมันรับนะ
<laughs> เอารับเหรอครับ
อ๋
อ
แต่ไม่รับ
อ
า
สำหรับคนอื่นสำหรับการ
ครับผม
ค่ะ
ทำงานนะครับ เอาเป็นว่านะครับรายได้เนี่ยเราไม่ปิดกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ปิดกันก็ตอนนี้นะครับที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ารายได้ถามว่ารายได้เท่าไหร่เราก็บอกว่าสองเดือนล้าน
อืม ปิดไม่ไหว
จริงๆแล้วใช่ไหมฮะว่าเราเรียนต้องยี่สิบแปดปีเพื่อมารับเงินเดือนเดือนละ
ค่ะ
แปดพัน
ครับ
นะเรายังอดทนเรียนมาได้ต้องยี่สิบสองปีทำไมเราไม่อดทนเรียนรู้วิธีการทำงานกับบริษัทมิเชลซึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ใช้เวลาสั้นๆนะครับ
ค่ะกลับมาสู่รายการของเราอีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่การดำเนินธุรกิจกันค่ะว่าเราจะมาถามผู้การกันนะคะพี่
ครับ
โอว่าเราจะมีเคล็ดลับยังไง
ถามว่า เอ๊ะ
เพื่อที่จะให้ได้เงินล้านค่ะ
รับไม่รับล่ะเนี่ย
เอ๊ะรับไม่รับต้องลองไปถามผู้การดูค่ะ
ถามผู้การ ผู้การครับ
ค่ะ
รับไม่รับครับ
<laughs>
จริงๆมันรับนะ
<laughs> เอารับเหรอครับ
อ๋
อ
แต่ไม่รับ
อ
า
สำหรับคนอื่นสำหรับการ
ครับผม
ค่ะ
ทำงานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของขายตรงไม่ว่าจะบริษัทไหนนะครับ
ค่ะ
ทำงานไม่ยาก
ค่ะ
โดยเฉพาะกับบริษัทมิเชลเนี่ยง่ายมาก
อืม
ค่ะ
อืม ไม่ยากยังไงอะครับ
อืม ไม่ยากยังไงเหรอ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ก็ดีไง
อ๋อ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ดียังไม่พอนะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเข้าได้กับทุกกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่สามารถมีกำลังซื้อ
อ
อืม
ืม
ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยจะราคา สองพัน สามพัน สี่พัน
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีแต่ไม่มีกำลังซื้อ แต่ของบริษัทมิเชลเนี่ยเรามีตั้งแต่ราคาย่อมเยานะครับ
อืม อืม
อืมค่ะ
ก็คือห้าสิบ บาทขึ้นไปก็สามารถซื้อได้แล้ว
แปลว่าเข้าถึงได้ทุกชนชั้น
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อะฮะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
อืม
อา
ผู้การคะตอนเนี้ยค่ะฟิล์มอยากทราบเกี่ยวกับรายได้ตอนนี้ที่ผู้การแบบว่าได้อะค่ะแบบว่าเป็นหลักอะค่ะเป็นหลักแค่ตัวเลข
ถถามเลยถามเลยเหรอครับ
ถามเลยค่ะ
เอ
เป็นหลักไงคะเป็นหลัก
บอกเบา ๆ ครับ เบาๆ
<laughs> ค่ะ
อะฮะ
เอาเป็นว่านะครับรายได้เนี่ยเราไม่ปิดกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ ไม่ปิดกันก็ตอนนี้นะครับที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ารายได้ถามว่ารายได้เท่าไหร่ เราก็บอกว่า สอง เดือนล้าน
อืม
สองเดือนล้านค่ะ
สองเดือนล้าน
โอ้โหสองเดือนล้านค่ะ
ยังนึกไม่ออกเลยพี่จะทำยังไงดี
มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะเราไปถามผู้การค่ะว่าทำยังไงให้ได้สองเดือนล้าน
ต้องถามต้องถามผู้การ ผู้การครับทำยังไงครับ
ประเด็นแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาตั้งเป้าหมายของตัวเองซะก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยต้องการมีรายได้อย่างที่คนอื่นเขาได้เนี่ยจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ค่ะ
อ่าบางคนตั้งเป้าหมายแล้วแต่ไม่เดินไป
ครับ
มันก็ไม่ได้
ค่ะ
บางคนตั้งเป้าหมายเดินไปสองก้าวแล้วก็เปลี่ยนใจ
ครับ
ไม่เอาดีกว่างานนี้ไม่เหมาะสำหรับตัวเองมันจะ
อืม
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเริ่มพอเริ่มทำแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่างานนี้เป็นเป็นงานที่ยาก
อื
อืม
ม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเขาอดทนไปอีกนิดนึงเส้นแดนแห่งความสำเร็จเนี่ยมันมาถึงแล้วแต่เขาก็ล้มเหลวล้มเลิกไปซะก่อน
อืม อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครล้มเหลวหรอกครับในธุรกิจมีแต่คุณล้มเลิกไปซะก่อน
ครับ อื้อฮือแปลว่าต้องทน
อืม
ไม่ใช่ทน
ทนไหม?
ไม่ทน
ไม่ทน
จริงๆแล้ว
ง่ายค่ะทำง่ายค่ะพี่โอื
อ ม
จริงๆแล้วนะครับเรามีขั้นตอนมีวิธีที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ
อืม
ต้องเรียนถามนี่นะครับต้องถามย้อนถามไปว่าท่านรู้ไหมครับว่าคนจะจบปริญญาตรีเนี่ยต้อง
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาเรียนกี่ปี
อืมพี่โอเรียนกี่ปีคะ
อืม สี่ ปี
ทำไมถึงสี่ปีอะคะ
อ้าว
มีเกินบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่มีเกินเลย
ไม่มีเกินใช่ไหมคะ
มีแต่ว่าไม่ได้เรียนเลย
<laughs>
นะครับ ไม่ได้ เรียน
ค่ะ
จริงๆแล้วคนจะจบปริญญาตรีไม่ใช่เรียนแค่สี่ปีนะครับคุณต้องเรียนเตรียมแต่เตรียมอนุบาลสามปีใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่
ครับ
อื
ะ
เรียนอนุบาลอีกสามปีเป็นหกแล้วนะครับ
ม
ค่ะ
เรียนปหนึ่งถึงปหกอีกเป็นสิบสองปีแล้วนะครับ
ครับ
เรียนมหนึ่งถึงมหกอีกหกปีเป็นสิบแปดปีแล้วคุณเรียนปริญญาตรีปริญญาตรีอีกสี่ปีนะครับใช้เวลายี่สิบสองปีครับ
โอ้โฮ กว่าจะจบ
ค่ะ
นะ
ใช้เงินเท่าไหร่ครับ
อืม
เท่าไรครับไม่ทราบจริงๆ
นับไม่ถ้วนเลยค่ะพี่โอ
<laughs>
กว่าจะกว่าจะโตมาขนาดนี้กว่าจะเรียนจบปริญญาตรีใช้เวลา
พี่โอ ค่ะ
ยี่สิบสอง ปี แต่รู้ไหมครับว่าจบมาแล้วเนี่ยทำงานเดือนละเท่าไหร่
อืม
โหยที่ฟิล์มทำอยู่นี่แค่
เริ่มเริ่มเริ่มที่
แปดพันเริ่มสตาร์ทแปดพันหมื่นบาทเองค่ะพี่โอ
พี่โอเริ่มที่หกพันห้า
<laughs> โหพี่โอจบอะไรคะเนี่ย
อืม
ฮะก็จบต่ำๆจบไม่สูง
<laughs> ค่ะ
ปีไม่ไหว
จริงๆแล้วเห็นไหมฮะว่าเราเรียนต้อง ยี่สิบแปด ปีเพื่อมารับเงินเดือนเดือนละ
ค่ะ
แปดพัน
ครับ
นะเรายังอดทนเรียนมาได้ต้อง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสอง ปี
อ
ทำไมืเราไม่อดทนเรียนรู้วิธีการทำงานกับบริษัทมิเชลซึ่ง
ม
อืม
ใช้เวลาสั้นๆนะครับเต็มที่ไปเลยนะครับถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จในธุรกิจอยากมีรายได้เยอะๆอย่างที่ผมมีนะครับ
ค่ะ
ขอเวลา สอง ปีเต็มๆ
อืม
สองปี
คุณเรียนรู้แล้วก็ทำงานไปขณะที่คุณเรียนรู้นะครับคุณมีรายได้ไปด้วย
อืม
แล้วก็เรียนรู้ไปด้วย
อืม โหยดีจังเลยค่ะผลิตภัณฑ์ก็ดีรายได้ก็เยอะโอ้โหมีกับได้กับได้อะค่ะ
มีแต่ได้ครับผม
โหยทำไมทางบริษัทเขาให้เราขนาดนี้อะคะพี่โอรู้เปล่า
ก็ต้องกลับไปถามคุณผู้การเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ว่าทำไมบริษัทถึงให้มากมายซะขนาดนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นระบบของการตลาดสมัยใหม่เขาเรียกว่าระบบการตลาด
ครับ
อืม
สมัยใหม่ซึ่งบริษัทเนี่ยตัดโฆษณาออกแล้วก็เอาเงินส่วนที่จะไปจ่ายค่าโฆษณามาจ่ายให้กับพวกเราที่
ค่ะ
อ๋
ทำการตลาด
อ
อ
อันนี้คือืคิดกันง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดที่อยากจะประสบความสำเร็จในงานด้านนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกก่อนการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับใช้เงินแค่สามร้อยห้าสิบบาท
ม ค่ะ
ขั้นขั้นตอนแรกเลยเหรอครับ
ครับ
อืม
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับมาเป็นสมาชิกแล้วก็ท่านต้องมีคนแนะนำหมายถึงมีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยง
อื
อ่ามีพี่เลี้ยงนะครับ
มต้องมีพี่เลี้ยงด้วย
คุณมีพี่เลี้ยงแล้วคุณก็เข้ามาสู่ธุรกิจตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์เท่าที่คุณอยากซื้อที่นี่ไม่บังคับซื้อนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นบริษัทอื่นซึ่งบังคับซื้อที่นี่บอกว่าแล้วแต่คุณจะซื้ออะไรก็ได้ยาสีฟันหลอดเดียวเราก็ขาย
อ๋อถ้าผมสนใจสมัครนี่ก็จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
อยู่ที่ผม
ค่ะ
ครับ
โอ้ดีจังเลย
เสียแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
ครับ
สามร้อยห้าสิบบาทนี่สามารถได้เงินล้านได้เลยนะคะ
ขอยืมหน่อยครับ
ไม่มีค่ะพี่อ๋ออะไรเนี่ย
อ้าว <laughs>
<laughs> ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับโบนัสจากบริษัทแล้วคือเราก็ซื้อสินค้าสะสมให้ครบ หนึ่งพัน คะแนนก็มีคุณสมบัติพร้อมรับโบนัสจากบริษัท
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับเราก็หาสมาชิกนะครับหาซื้อหาคนที่อยากทานสินค้าเราอยากดื่มสินค้าเราแล้วมาเป็นสมาชิกต่อจากเรานะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีรายได้อย่างต่อเนื่อง
ตรงนี้อยากทราบว่าบริบริษัทของของมิเชลเนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่ไหนคะ
บริษัทของเราเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำนักงานใหญ่อยู่ที่รัชวิภาใจกลางเมืองเลยนะครับเป็นอาคารของบริษัทเอง
อ๋อราชวิภา ค่ะ
เป็นสำนักงานใหญ่ใช่
ค่ะ
ครับเป็นสำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็เราก็มีโรงงานพร้อมศูนย์ฝึกอบรมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเรามี
ไหมครับ อืม
อ๋อ
สาขาทั่วประเทศอีก
ครับ
ยี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ
อ
โอ้โหมีครืบ
ม
ครับ
ครอบคลุมเลย
ใกล้จังหวัดไหนก็เข้าจังหวัดนั้นนะครับเราเข้าไปใช้บริการในสาขาแต่ละสาขาได้โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าใกล้ตรงไหนคุณอยากจะไปใช้พื้นที่เอ้ย ใช้ห้องประชุมที่บริษัทสาขาไหนก็ได้นะครับ
ครับ
และปลายปีนี้นะครับเราจะเปิดตามปั๊มน้ำมันอีก
อ
อย่างน้อยยี่สิ
อืม
ืม
โอ้
บปั๊ม
สะดวกมากเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเซเว่นเลยค่ะ
อืม โอ้โฮ น้องฟิล์ม
ที่แบบว่ามีทั่วไปเราจะซื้อของอะไรเราก็เข้าเซเว่นนี่มีตามปั๊มด้วยค่ะ
ใช่ครับ แหม เห็นด้วย
เริ่มจะสูบสะดวกแล้วนะคะ
ตอนนี้ขับรถเข้าไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ค่ะ
เติมน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
ซื้อพิงเลดี้กลับบ้าน
โอ
เจอ Pink Lady ซื้อ
้
Pink Lady
<laughs> ครับ